ครับ ชื่อสุรชัย ชัยยะนิรมิตกุล
ขาย อันนี้เราต้องเรียกว่าร้านอะไรครับ
ขายวัสดุไฟฟ้าประปาเป็นหลัก
ฟ้าประปา
แต่บางครั้งก็อาจจะมีเครื่องมือช่างควบไปด้วยอะไรเงี้ย
กี่ปีแล้วครับ
1991ครับ
โอ้ นานทีเดียว
<laughs> ครับ ส่วนมากที่นี่จะขายแบบราคาไม่แพงไปขายราคาช่าง จะมีช่างมาซื้อประจำ เพราะขายราคาช่างจะถูกกว่าทั่วไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มาขายใน อินเทอร์เน็ตแล้วใช่ไหมครับใน
ครับก็คือพอดีช่วงโควิด <laughs> มีเวลาว่างก็เลย ลองมาทำดู ก็ปัจจุบันก็มีออเดอร์เฉลี่ยเดือนเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก200,000 300,000แล้วแต่
ขาย ใน Lazada ที่เดียวปะครับ ที่อื่นมีไหมครับ
มี Shopee นิดหน่อย Shopee นี่ จะน้อยมากอะแต่ส่วนมาก Lazada จะเยอะกว่า
ทำไมถึง เลือก Lazada เยอะกว่าครับ
เออไม่เราไม่ได้เลือกลูกค้า ลูกค้าเป็นคนสั่ง ลูกค้าสั่ง
จริงๆก็คือจำนวนสินค้าที่เราขายมันเท่ากัน
ใช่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 คล้ายๆกับลูกค้าที่จะซื้อพวกวัสดุประเภทเนี้ยจะเข้าใน Lazada มากกว่า Shopee ประมาณนั้น
ช่วงแรกๆต้องแพ็คของส่งเองไหมครับ
ช่วงแรกๆก็ต้องแพ็คแล้วก็ส่งพอมีเยอะหน่อยทาง Lazada ก็บอกว่าจะให้รถมารับไหมอะไรปัจจุบันก็จะมีรถมารับทุกวัน
เห็นคุณเบนซ์บอกว่าคุณพ่อชอบแพ็ค กล่องเองแปะเอง
ก็ส่วนมากจะ <laughs> เหมือนกับพอช่วงเช้าก็มีเวลาก็ทำเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายธรรมดาจะเป็นผู้รับเหมาก็ ไปทำงานภายนอกก็คือบ่ายจะออกไปดูงานภายนอกอะไรเงี้ย
ตอนหันมาขายใน Lazada รู้สึกว่ามันยุ่งยากไหมครับ
เออใหม่ๆก็มีนะก็คือแบบว่า บางครั้งขาย ทีละชิ้นสองชิ้นอะไรเนี้ย เล็กๆก็ต้องมาแพ็คอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่เราขายหน้าร้านบางทีขายช่างอาจจะขายทีนึงเยอะๆ10 ชิ้น20 50ชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำเรื่อยๆมันก็โอเคมันก็ไม่เป็นไรก็คุ้นเคย เพราะว่าสินค้ามีทั้ง ปัจจุบันมันมีตั้งแต่10 กว่าบาทจนถึงหลักพันหลักหมื่นก็มี
เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับเวลามาขายออนไลน์
เออก็มี ลูกค้าบางคนที่อาจจะ ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ <laughs> ก็คือ บางครั้งของไปเงี้ยก็อ้างว่าของไม่ถูกไม่ใช่ของเราของผิดทั้งนั้นอาจจะไปที่ซื้อเราไปอย่างหนึ่งแต่ว่าจะเอาอีกอย่างหนึ่งจะมาเคลมเราหรืออะไรอย่างเงี้ย จะมีประมาณนั้น
ของส่วนใหญ่ อันนี้เอามาจาก
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คื
ในหรือนอก
อธรรมดา ทำงานรับเหมาเวลาสั่งของก็จะสั่งเยอะๆเผื่อมาทำงานด้วยเผื่อมาขายหน้าร้านด้วยอะไรเงี้ยก็ ราคาก็ต้องหาที่มันถูกอะคือพยายามหาพวก dealer หรือพวกที่เป็นตัวแทนโดยตรง หรือบางครั้งถ้าจำเป็นก็ต้องซื้อเงินสดก็ต้องซื้อเงินสดเพื่อให้ได้ต้นทุนถูกที่สุด
อันนี้ของผลิตในไทยกับ
เออ สมมากจะผลิตในไทยเยอะ แล้วตอนหลังก็จะเป็นของนอกบ้างมีบ้าง
ของนอกนี่ประเทศไหนบ้างครับพอบอก
สมมติจะเป็นจีน <laughs> จีน
จีน
เอ่อพอหลังคุณภาพจีนนี่ถือว่าใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาเหมือนสมัยก่อนละ ใช้ได้ใช้ได้เลยครับ
แสดงว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยดี
อ่าแรกๆอาจจะมีพวกกองแก๊งอะไรที่มันไม่มาตรฐานแต่ตอนหลังมาตรฐานเขาดี อันนี้เป็นสินค้าของประเทศจีนก็ มี
อ่ะอยากให้พูดหน่อยว่าของจีนเดี๋ยวนี้มันดียังไงครับ
บาง จริงๆเรียกว่าการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างมาตรฐานไม่แพ้ ของเราละเพียงแต่ว่า packing อะไรดีนี่ก็จะดีกว่าสมัยก่อนเยอะ สมัยก่อนจะมาแบบไม่มี packing เลยผูกมัดห่อมาเดี๋ยวนี้จะแพ็ค สวยแพ็คดีเรียบร้อย แล้วราคาก็ถูก ถูกจนเหลือเชื่อ <laughs> อย่างอันเนี้ย40-50 บาทยากว่า ตัวนั้น100 กว่าบาท อันนี้ของเราแต่ว่าอาจจะเพราะแบรนด์เนมขายแบรนด์เนม ก็เลยอาจจะต้องแพงหน่อย
แต่จริงๆคุณภาพมันใกล้เคียง
เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันไม่แพ้กัน จากที่ไปใช้งานนะไม่แพ้กัน
มีลูกค้าแปลกๆอยากจะ เล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
ลูกค้าแปลกๆเหรอ
ลูกค้าแปลก
ก็มีอย่างที่บอกอะ <laughs> ซื้อของเราไปแล้วก็ จะมาเคลมเราหาว่าสินค้าเรามีปัญหาทางนี้ของตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ซื้อกับเราอะไรอย่างนี้ หรือซื้อกับเราจริงอ่ะแต่เขาก็อ้างว่าของเรามีปัญหา ช่วยเคลมให้เขาหน่อย ซึ่งบางครั้งมันไม่เยอะบางครั้งเพื่อการค้าเป็นหลักร้อยบางทีเราก็ต้องยอมเสียเพื่อชื่อเสียงของเราเองบางครั้งอาจจะมีบ้าง
ๆมีอะไรอยากแนะนำสำหรับคนที่ขายของในออนไลน์บ้างไหมครับ
เออ คือปัจจุบันอาจจะว่าคนขายเยอะขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนที่เข้ามาเนี่ยสินค้าบางตัวนี่นะมันจะราคาแบบที่ว่า อาจจะคนขายน้อยอะมันจะแพงมากจนเราเห็นแล้วโอ้โหมันทำไมขายแพงกับเราสองเท่าสามเท่าห้าเท่าอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันก็อาจจะ น้อยลงน้อยลงแล้วเพราะว่าคนอาจจะเข้ามาขายยากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาขายใหม่เนี่ยเราก็ต้องพยายามหาของที่มันต้นทุนที่มันถูก พยายามหาต้นทุนอย่างที่บอกจำเป็นต้องซื้อเงินสดก็ต้องซื้อเงินสดเพื่อจะได้ของถูกเพื่อจะมาขายได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องซื้อเป็นล็อตเพื่อว่าจะขายได้ อะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับอยากรู้
น่าจะประมาณ 30ได้นะเริ่มคือใหม่ๆอ่ะอาจจะไม่ได้ทำหน้าร้านเป็นผู้รับเหมาก่อน28 30เนี่ยแล้วก็ ที่เปิดหน้าร้านจริงๆจดทะเบียนก็คือ1991สมัยก่อนคิดว่าจะยังง่ายกว่าสมัยนี้สมัยอาจจะว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกอะไร connection เพราะว่าถ้าเราคือก่อนที่จะมาทำเนี่ยเป็นลูกจ้างมาก่อนทำงานเป็นลูกจ้างก็ประมาณ10กว่าปีได้อะทีนี้พอออกมา ทำเองเนี่ยมันก็เหมือนกับมี connection ที่เราพอรู้จักคน ที่ว่าจะไปขอเครดิตเขาได้บ้าง หรือว่าไปซื้อของเขาได้ถูกมั่งอะไรอย่างเงี้ย ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้
ใช้ทุนเยอะไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้น แทบจะไม่มีทุนเลยอ่ะมีบ้างนิดหน่อยแล้วก็ไปขอเครดิตเข้ามาเพื่อจะเอาสินค้ามาหมุนเวียน แล้วก็เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรักษาเครดิตถึงเวลาเราก็ต้องจ่ายอาจจะต้องจำเป็นต้อง กู้เข้ามาจ่ายเขาก็คือต้องรักษาเครดิตของเราไม่ให้เครดิตเราเสีย
แปลว่าช่วงแรกก็ใช้เวลาพอสมควรในการตั้งตัวไหมครับ
พอสม ใช่ใช่ใช่ ใหม่ๆก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเริ่มต้นจากศูนย์อ่ะมันก็คืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ถ้าเป็นสมัยนี้แล้วพ่อจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เหมือนกัน ในความคิดเห็นคิดว่ามัน
เออ
ต่างกับเมื่อก่อนยากง่ายกว่ากัน ยังไงบ้างครับ
คือยากส่วนหนึ่งก็คือ คู่แข่งมันเยอะกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนคู่แข่งอาจจะไม่เยอะเท่าสมัยนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ อย่างที่บอกกันเรื่องทุนเดี๋ยวนี้ก็สำคัญเพราะว่า ของที่เราจะไปซื้อถ้าเกิดเราไม่มีทุนเราไปซื้อเครดิตก็อาจจะแพงกว่า ที่บางครั้งจำเป็นต้องซื้อเงินสดที่มันจะได้ราคาถูกเพราะราคา คนที่ขายถูกอ่ะบางครั้งเราอาจจะไม่รู้จักเขาเขาก็ไม่ให้เครดิตเราอยู่แล้วอ่ะเราก็ต้องไปซื้อเงินสด คนที่ให้เครดิตเราอาจจะขายแพงกว่าอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ช่องทางของเราที่จะไปขายว่าเราถ้าเราซื้อเครดิตมาเราจะไปทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องพยายามหาเป็นซื้อสดซื้อโดยตรงที่ว่าให้ได้ราคาถูกเพื่อเราจะได้ทำราคาได้
อยากให้เล่า ช่วงไหนในชีวิตไหมครับที่มันยาก
ถ้าช่วงลำบากก็ต้องช่วงปี 40นะเพราะว่า 40 มันก็เหมือนกับช่วงนั้นน่ะมันเหมือนกับอะไรเป็นศูนย์ลูกค้าส่วนมากบางคนเขาอาจจะ ล้มละลายจริงเราก็ยอมรับได้แต่บางคนก็ ไม่ได้ล้มละลายจริงอ่ะแต่เขาก็บางคนก็ถือโอกาส <laughs> ถือโอกาส ถือโอกาสขอลดบ้าง หัก ไม่จ่ายบ้างจ่ายคุณ50%บ้าง 20%ได้ไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งช่วงนั้นมันก็ทำให้เราเหมือนกับแทบจะหมดตัวช่วงนั้นก็คือ มีบ้านก็ต้องขายบ้านรถก็เคยใช้รถเก๋งอะไรเงี้ยก็ต้องขายใช้เหลือแต่รถกระบะเพื่อจะได้ให้ทำงานได้แต่สำคัญอย่างหนึ่งคือเครดิตร้านค้านี่ ต้องรักษาไว้ถ้าไม่รักษาเราไม่จ่ายเขาเนี่ยเราก็จะทำงานต่อไม่ได้หรือซื้อของต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราไม่มีจริงเราก็คุยกับเขาว่าขอผัดไปเดือนนึงหรืออะไรอย่างนี้หรือจำเป็นต้องไปหาเงินกู้มาก็ต้องยอมเพื่อจะให้เครดิตเราไม่มีปัญหาถ้าเครดิตปัญหา เราซื้อของไม่ได้เราก็จะทำงานต่อไม่ได้จะขายของต่อไม่ได้ประมาณนั้นนี่เรื่องเครดิตนี่สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราเสียเครดิตเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่อ่ะ
ยากกว่าหาเงิน
ยากกว่าใช่ สมมติเรามีเครดิตอยู่ประมาณสมัยก่อนอาจจะประมาณสัก2-3 ล้านเงี้ย สมัยก่อนถ้าปี 40 2-3 ล้านนี่ถ้าเกิดเราไม่มีเครดิต2-3 ล้านเนี่ยเราก็ต้องไปหาเงินสดจะทำงานก็ต้องไปหาเงินสดเพื่อจะไปซื้อของมา อะไรประมาณนั้นช่วงนั้นก็จะลำบากอะเพราะว่าบางคน เขาอาจจะแย่ด้วยหรือว่าเขาไม่เชื่อเครดิตเราก็ต้องหาเงินสดเพื่อจะซื้อเงินสดเพื่อให้ เอาไม่เป็นไรคุณไม่ขายคุณซื้อเงินสดคุณก็ได้ถ้าคุณไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้เราก็ต้องทำวิธีนี้ เพื่อให้ธุรกิจเราเดินต่อได้อะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้คุณพ่อมีความสุขอะไรมากที่สุดครับ
ทุกวันนี้เหรอ ก็ จริงๆก็ ใกล้จะ retire แล้วเพราะงานรับเหมาเนี่ยก็จะมี ให้ลูกทำตอนนี้ก็จะดูแลอยู่ประมาณสัก 20%อ่ะที่เหลือจะมา70-80%ก็จะให้เขาดูแลละ ถ้าลูกค้าใหม่ๆก็จะให้เขาไปดีลเอง ตัวเองก็พยายามทำน้อยลงน้อยลงก็มีแต่ ไอ้เรื่องขายของออนไลน์อะที่จะจัดการเองอะไรเงี้ยมีลูกน้องช่วยคนสองคนอะไรอย่างนี้
สนุกไหมครับขายของออนไลน์
จริงๆมันก็สนุกเพราะว่ามันจะ เหมือนกับ มีอะไร ใหม่ๆมาหมุนมาเปลี่ยนหมุนเวียนอะไรเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ของอุปกรณ์พวกนี้ของสมัยนี้กับสมัยก่อน คุณภาพต่างกันขนาดไหน
คุณภาพจริงๆคุณภาพเดี๋ยวนี้น่าจะดีกว่าเมื่อก่อนนะเพียงแต่ของบางทีมันเปลี่ยนเร็วถ้าเกิดบางครั้งเรา โลภมากไป สั่งอะไรล็อกมาใหญ่ๆล็อกหนึ่งอาจจะติดมือ ติดมือ เพราะว่าอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ยราคาบางทีหายไปที50% 70% 80%ก็มีมันเปลี่ยนเร็วอะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็ว ก็ต้องระวังระวังตัวนี้เหมือนกัน
ไอ้พวกของ5 บาท10 บาทนี่ผมอยากรู้ว่า มันคุ้มไหมครับเวลาขายออนไลน์
ออนไลน์ที่ขายบางทีเราก็ต้องที่ถูกๆอ่ะก็จะแพ็คเป็นเซตไป5ตัว10ตัว เพื่อจะให้คุ้มกับค่า packing หรือค่าอะไรไม่งั้นเราก็จะไม่คุ้มกับค่า packing ค่าแรงงานของเราก็จะใช้วิธีขาย5ตัว10ตัวถ้าคุณอยากจะซื้อถูกคุณก็อาจจะต้องไปซื้อเจ้าอื่นแต่ว่าราคาเราก็จะถูกกว่าเขาประมาณนั้นค่ากล่องค่า
ค่าตัว
packing อะไรงี้ค่าขนส่งก็คือจะใช้วิธีอย่างเงี้ยขายเป็นแพ็ค5ตัวแพ็ค10ตัวหรืออย่างน้อยๆแพ็ค2ตัวอะไรอย่างนี้
เยอะๆก็เหนื่อยเนาะถ้าออเดอร์แบบนี้
อ่าครับก็มีบ้างเพียงแต่ มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนหลังจะเป็น ซื้อยกลังเพราะว่าเราก็จะทำราคาคล้ายๆ wholesale อะซื้อยกลังแบบเหมือนกับคนที่ อาจจะตามต่างจังหวัดที่เขาเมื่อก่อนอะเขาอาจจะสั่งหรือว่าเขาจะเข้ามาในเมืองไปซื้อเพื่อจะขายต่อเนี่ยเขาอาจจะมาซื้อกับเราก็ได้เพราะว่า อย่างข้อต่อพวกนี้เขาซื้อทิ้งเป็นลังเป็นลังยกลังยกลังไปอย่างเงี้ย
เวลาว่างๆคุณพ่อชอบทำอะไรครับในวัยนี้
ว่างๆเลยก็ส่วนมากไม่มีอะไรก็พาหลานไปกินข้าวตามห้างบ้างอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษ
กิจกรรมอย่างอื่นไม่มีมีก็ เนี่ยแหละพาหลานๆไปกินข้าวหรือไม่ก็ ไปต่างจังหวัดบ้างแต่ต่างจังหวัดก็นานๆครั้งไม่ได้บ่อย
ของเยอะขนาดนี้มัน
เอ
เรื่องบัญ่ชีนี่มันวุ่นวายนะครับ
อ บัญชีจะค่อนข้างวุ่นวายเพราะว่า มันของมันค่อนจะจุกจิก บางครั้งมันเยอะจนเป็นเรียกว่า หลัก พันพันหลายพันหลายพันชนิดอ่ะก็คือต้องอาศัยความคุ้นเคยแล้วมันก็จะจำได้แต่ว่าบัญชีก็จะยุ่งยากหน่อยเนี่ยทำมานานแล้วมันก็จะคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่มันเยอะมาก item นี่เรียกว่าถ้านับจริงน่าจะเป็น หลักพันเกือบหมื่นได้มั้งได้มั้ง
เกือบหมื่นอย่างนะสินค้าในร้าน อันนี้ลงขาย ที่น่าจะไม่หมด
ลงขายอยู่ประมาณ 400-500อย่างที่ขาย ที่มันขาย อยู่ประมาณ400-500อย่าง
ถ้าหมื่นอย่าง
<laughs> อ่าไม่ คือบางอย่างที่เราดูแล้วเราสู้เขาไม่ได้แล้วก็อย่าไปทำเลยให้คนอื่นเขาขายไปเถอะ ใช่อันไหนที่ก็โอเคเราขายได้เงี้ย ขายแล้ว ขายถั่วเขาได้โอเคเราขาย หรือราคา เท่าเขาใกล้เคียงกับเขา
อย่างนี้คือมือสองใช่ไหมครับ
อะอันนี้เป็นงานที่ งานรับเหมาภายนอกที่ว่าช่างใช้อยู่ครับพอดีที่นี่ก็เป็นรับเหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าของช่างใช้ไม่ใช่ของที่ขาย
ของช่างใช้อยู่ครับ ใช่ใช่ไม่ได้ของขายของช่างใช้งาน
อ่า
คือธรรมดาช่วงเช้าๆเนี่ยก็ จะมีช่างมีลูกน้องมา ประมาณตอนนี้ลูกน้องน่าจะเป็นประมาณสัก30-40คนมั้ง แล้วก็ มาเคลียร์งานมาเบิกเงินมาเบิกของแล้วก็มีรถประมาณ4-5คันก็กระจายออกไป ทำงาน แล้วสายๆเราก็ค่อยตามไปดูงานอะไรอย่างนี้
งานรับเหมาตอนนี้ ก็ คงมีเรื่อยๆ
งาน ตอนละส่วนมากมีเรื่อยๆเพราะว่าที่ทำเนี่ยจะเป็นพวก renovate คือ ทำคอนโดแถวสุขุมวิทอะตึกเก่าซ่อมใหม่อะไรอย่างนี้ มันก็จะมีเรื่อยๆพวกนี้
เรามีวิธีแก้ปัญหาช่างทิ้งงานยังไงบ้างครับ
ช่างทิ้งงานเหรอ มันบางที เราต้องมี สำรองบ้างอะ อย่างน้อย เราพอรู้ต้องรู้งานเองอย่างหนึ่งแล้วก็ มีคนสำรองแบบว่า ประเภท กินค่าแรงเราหรือกินอะไรอย่างนี้ และส่วนหนึ่งก็คือตัดเป็น เหมาเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปอย่างนี้ ถ้าเกิด คนที่รับเหมามีปัญหาออกไปแล้วก็ต้องเอาคนของเราเข้าไปเสริมแทนหรือบางครั้งคนของเรามีปัญหา ทีมที่หนึ่งมีปัญหาก็ต้องให้ทีมที่สองเข้าไปช่วยอะไรเงี้ย
แปลว่าผู้รับเหมาเองก็เจอช่างทิ้งงานเองด้วยเหมือนกัน
ผู้รับเหมาก็จะเจอลูกน้องทิ้งงานก็บางคน ทำไป เบิกเงินไปเบิกเกินก็ไม่อยากทำงานแล้ว อะไรประมาณนี้
มีคนแบบนี้อยู่ในระบบสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยเยอะที่นี่นี่ เบิกเกินนี่ รวมๆแล้วน่าจะหลักแสนได้อะลูกน้องที่นี่ทั้งหมด คนหนึ่ง3,000 5,000บางคน10,000แต่ว่าบางเขาอาจจะอยู่มาสัก10-20 ปีแล้วเราก็เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือกันก็เอาไม่เป็นไร แล้วก็ถึงเวลาแล้วบางครั้งเหมือนกับเป็น เงินก้อนสุดท้ายยกให้เขาไป ก็มีบางคนสมมติเพิ่งออกไปอย่างเงี้ยโอเคเหลืออาจจะค้าง4-5 หมื่นเราก็ต้องยอมยกให้เขาไปเหมือนกับเป็นเงินก้อนสุดท้ายให้เขาไป
เป็นบำนาญ
เป็นบำนาญไป
ช่างสัก100คนเนี่ยเอา ดีๆดีๆมีความรับผิดชอบแล้วก็แบบว่าไม่ทิ้งไม่หายไม่หนีงานไปไหนเนี่ยมีสักกี่คนครับ
เอ
ที่ผ่าน่
อปัจจุบันเนี่ยที่นี่จะเป็นกลายเป็นรับพวกช่าง ต่างชาติจริงๆผมว่าความรับผิดชอบน่าจะดีกว่าคนไทย เยอะ <laughs> เพราะว่า เขาอาจจะลำบาก แล้วก็เลย การมุ่งมั่นทำงานมากกว่า คนไทยเดี๋ยวนี้อาจจะสบาย แล้วก็รุ่นใหม่ๆเด็กเด็กใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมีมาทำงานช่างละน้อยละส่วนมากก็จะไปทำงานโรงงานกันมากกว่า เด็กรุ่นใหม่ๆน้อยน้อยที่จะมาทำงานช่างละ
100คนเนี่ยอยู่ทนสักกี่คนครับ
น่าจะครึ่งหนึ่งได้อะ ใช่เพราะว่ามันพวกนี้มันก็ว่าเข้ามาแล้วก็ มาฝึกงานมาเรียนรู้แล้วก็ปรับระบบเข้ากับได้ไหมอะไรยังไง ก็จริงๆถ้าเกิดเขาทำงานที่นี่ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำที่อื่นจะได้เพราะว่าส่วนมาก ทำงานเบิกจันทร์พุธศุกร์ <laughs> เบิกเงินนะ <laughs> เบิกจันทร์พุธศุกร์ แล้วบางครั้งไม่มีก็ยังมามีมาเบิกพิเศษอีกอะไรเงี้ยพูดแล้วนะพวกพม่าเนี่ยกับพวกต่างชาติเนี่ยพม่าเนี่ยกลับจะดีมีเงินเหลือมากกว่า คนไทยนี่ วันหนึ่ง500-600 700-800เวลาสิ้นเดือนเนี่ยบางทีแทบจะไม่เหลือเลยพม่าวันละ400 500 ถึงเดือนบางครั้งอาจจะเหลือ 4-5 พันหลักหมื่นก็มีบางคน แล้วเขาก็ บางครั้งเหมือนกับเข้ามาทำงานแล้วก็ตั้งใจมาทำงานอย่างเดียวเงี้ยเดือนหนึ่งอย่างน้อยมีเหลือไปบ้านเนี้ย3,000 4,000 5,000ต้องส่งไปบ้าน จะมีอย่างนี้หลายๆคนเลยแต่คนไทยไม่ค่อยมีว่าต้องเหลือเงินส่งไปบ้านส่งไปอะไรเงี้ยก็จะใช้จะเบิก อาจจะความฟุ่มเฟือยมากกว่าเขาพม่านี่หิ้วปิ่นโตไปกินข้าวกลางวัน <laughs> คนไทยไม่มี <laughs> ไปหาซื้อเอาข้างหน้า <laughs> มันก็จะ save ไปเยอะนะเพราะว่าถ้าไปกินข้างนอกอย่างที่นี่ไปทำงานแถวสุขุมวิทอ่ะ มื้อหนึ่ง50 บาทบางทีไม่อยู่แล้ว